พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคสองเนี่ยครับเคลื่อนไหวอยู่และเป็นแหล่งปล่อยข่าวเลยเนี่ย อีบางก็ข้าบไปพูดเนี่ยนะเนี่ยนะจากตัวนี้เลย action นู่นนี่นั่นเนี่ยครับนักข่าวก็จับประเด็นนี้ไปผบ.ทบ.ต้องเตือนนะฮะ หุบปากซะบ้าง ทำงานอย่าพูดมาก เดี๋ยวถึงเวลาเขาสั่งบุกก็บุกถ้าเขายังไม่สั่งก็อยู่อยู่ฮะ แล้วไม่ต้องซ้อมรบกันบ่อยไม่ต้องเคลื่อนพลกันบ่อยให้นางวาสนานานน่วมไปถ่ายอาวุธลงเฟซเพื่ออะไร ให้ต่างให้ให้ตรงข้ามมันรู้กำลังเราเหรอ นี่มันควรทำไหม มันควรทำไหม เออมันควรทำไหมถ้าจะรบจริงๆใครเขาทำกันแบบนี้ครับเขาต้องซุ่มซ่อนกำลัง กองทัพบกยังบอกเลยอย่าโพสต์ภาพ เอาตายแม่ทัพที่ภาคสองทำเองแม่ทัพภาคหนึ่งเอาด้วย เอ้ยอ่าภาคหนึ่งเอาด้วย เอาแม่ทัพภาคหนึ่งเอาด้วยคืออะไรเนี่ยช่วงนี้ออกมาขยันกันแล้ว